สวัสดีเพื่อน SPECPHONE นะครับ วันนี้อยู่กับแอดมินจา แล้วก็บรรยากาศข้างหลังจะแปลกๆหน่อย เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ในโรงแรมนะครับ ที่เซี่ยงไฮ้นั่นเองนะครับ ก็วันนี้มางานเปิดตัวนะครับ นี่ Xiaomi Mi Mix 2S นะครับ เป็นรุ่นล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ ก็เครื่องก็อยู่ในมือผมแล้วนะครับ เครื่องที่อยู่ในมือผมนี่เป็นตัวท็อปเลยนะ ตัวท็อป RAM แปด กิกะไบต์ ROM สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวนนะครับ ก็ตีเป็นเงินไทยประมาณสัก สองหมื่น บาทได้นะครับ ตัวนี้พิเศษกว่ายังไง เพราะว่าตัวท็อปเนี่ยนะ มันจะมีทั้งหมด เอางี้ดีกว่า Mi Mix 2S เนี่ยนะครับ มันมีทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกัน ก็คือรุ่นแรกเริ่มเลยนะครับ ROM หกสิบสี่ นะครับ แล้วก็จะมีรุ่นที่เป็น ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ตัวนี้ RAM แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก นะครับ ก็ราคาจะแตกต่างกันไป ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ หมื่นหกพัน ไปจนถึง สองหมื่น เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยความพิเศษของมันก็คือนอกจากจะได้เครื่องแล้วนะครับ ยังแถมอันนี้มาให้ด้วยนะครับ นี่อันนี้ อันนี้มันก็เป็นแท่นชาร์จไร้สายของ Xiaomi นะครับ เขาบอกตัวนี้ชาร์จได้เร็วนะครับ ได้ เจ็ดจุดห้า วัตต์นะครับ แล้วก็ชาร์จ iPhone สิบ อะไรก็ได้ด้วย ราคามันเปิดตัวมันอยู่ที่ เก้าสิบเก้า หยวนเท่านั้นเอง เก้าสิบเก้า หยวนก็ประมาณสักคูณห้าเข้าไป ห้าร้อย บาทนะครับ ถือว่าถูกมาก เป็นที่ชาร์จไร้สายแบบ เจ็ดจุดห้า วัตต์ที่ถูกมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ ส่วนอุปกรณ์ในกล่องของ Xiaomi Mi Mix 2S นะครับ จะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปแกะกล่องพร้อมกันเลย และนี่ก็เป็นกล่องของ Xiaomi Mi Mix 2S นะครับ ใครที่เคยใช้ Mix Series ของ Xiaomi มาก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีกับกล่องดำๆนะครับ ดูเรียบหรูแบบนี้นะครับ Mi Mix 2S ก็ยังคงใช้กล่องแบบเดิมเพื่อให้มันรู้ว่าเป็นตระกูล Mix นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวผมขอวางตัวไตรพอดจิ๋ววันนี้ลงก่อนนะครับ มุมภาพอาจจะแปลกๆหน่อยนึงเนาะ เพราะว่าผมไม่ได้เอาไตรพอดตัวใหญ่มา มันก็เลย วาง หาองค์ประกอบยากหน่อย เพราะเวลาใช้กล้องมือถือถ่ายวิดีโอเนี่ยนะครับ มันก็จะ crop เข้าไปอีกนะ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะแกะออกมาแล้ว อันเนี้ยสารภาพเลยว่าผมแอบแกะกล่องมาแล้ว นิดนึงนะครับ เพื่อจะได้แบบรวดเร็วเนาะ มันไม่ต้อง set up เครื่องนะครับ เอาล่ะ เปิดกล่องมานะครับ ก็จะพบกับสิ่งแรกเลยนี้เป็นลายเซ็นของ ซี อี โอ Xiaomi นั่นเองนะครับ อ่ะ ออกไปไม่มีอะไรแล้ว ก็อุปกรณ์มาดูอุปกรณ์พร้อมๆกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยที่เห็นก็คือนี่นะฮะ มันเป็นสายชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C นะครับ ด้วยความที่ Mi Mix 2S เนี่ยเป็น ยู เอส บี Type C ทั้งระบบแล้วนะครับ ก็รวมถึงพอร์ต สามจุดห้า มิลลิเมตร ที่เป็นพอร์ตหูฟังก็โดนตัดทิ้งไปแล้ว ก็จะต้อง ฟังเพลงผ่านพอร์ต Type C เหมือนยี่ห้ออื่นๆแล้วนะครับ ก็จะมีอะแดปเตอร์มาให้ด้วย นี่อะแดปเตอร์เป็นหัวแบบ ยู เอส นะครับ ใช้ในบ้านเราได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น fast charge แน่นอนนะครับ สิบสอง โวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับ ชาร์จเร็วชัวร์ๆนะครับ แบตเตอรี่แค่ สามพันสี่ร้อย เอง ชาร์จแป๊บเดียวก็เต็มแล้ว สองอย่างแล้วนะครับ มาดูตัวเครื่อง ตัวเครื่องก็จะมีสลักให้ดึงขึ้นมานะ นี่ดึงขึ้นมา เดี๋ยวตัวเครื่องก็จะเห็นว่ามีสเปคคร่าวๆนะครับ คือจริงๆอ่ะเขาแปะไอ้ตรงนี้มาเนียนแล้วแหละ แต่ว่าผมลอกแล้วก็ผมแปะทับไปนะ สเปคก็จะเป็นเป็น Snapdragon 845 นะครับ ตัวนี้ถือว่าแรงที่สุดในโลก Android นะครับ ทำ AnTuTu คะแนน AnTuTu Benchmark นะครับ ทำไปที่ สองแสนเจ็ด หมื่นสามพัน คะแนนกว่าๆนะครับ ซึ่งถือว่าสูงมากๆเลยนะครับ แล้วก็กล้องตรงนี้นะครับ เป็นกล้องคู่แล้วนะครับ แล้วก็มี เอ ไอ เข้ามาช่วย รวมถึงขนาดของพิกเซลนะครับ ก็ใหญ่ขึ้นเป็น หนึ่งจุดสี่ ไมครอนนะ ก็ทำให้มันสามารถถ่ายภาพในที่แสงน้อยได้ดียิ่งขึ้นมากกว่าเดิมมากๆเลยนะครับ DxOMark เนี่ย DxOMark ที่เป็น เว็บสำหรับทดสอบกล้องเนี่ย ที่แต่ก่อนเขาเคยทดสอบกล้อง ดี เอส แอล อาร์ อะไรอย่างงี้นะครับ ก็มาทดสอบกล้องมือถือในช่วงหลังนะ เขาก็มีคะแนนให้ด้วยนะครับ ก็ตัวนี้ได้คะแนนรวมไป หนึ่งร้อยหนึ่ง คะแนนนะครับ ส่วนคะแนนด้านกล้องอย่างเดียวเนี่ยเอาไป เก้าสิบเจ็ด คะแนน ก็ถือว่าเป็นคะแนนที่สูงอันดับ top ๆของ Smartphone เลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ เราก็เพิ่งจะมาเห็นว่า Mi Mix หรือว่า Xiaomi เนี่ยเขาจะก็จะเน้นเรื่องกล้องมากขึ้นแล้วนะครับ จากที่กันก่อนคือบางคนมีปัญหาเออฮาร์ดแวร์กล้องมันแบบดีแต่ซอฟต์แวร์มันยังไม่โอเค ตัวนี้นะครับมี เอ ไอ เข้ามาเดี๋ยวผมจะ test ดูคร่าวๆว่า เอ ไอ มันช่วยอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็ อันข้างล่างสุดตรงนี้นะครับ เป็นหน้าจอนะครับ แบบเต็มจอแบบเดิมของเขานั่นแหละ ห้าจุดเก้าเก้า นิ้วนะครับ คือจะเห็นว่ามันไม่มีขอบไม่มีอะไรเลยนะ เดี๋ยวผมขอลอกนี้ออกก่อน ลอกพลาสติกที่มันแปะหน้าจอออกนะครับ ตัวนี้ไม่ได้มีฟิล์มกันรอยติดมาให้นะ ก็ต้องไปซื้อแยกเอาเองนะครับ เครื่องมันเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ดูอุปกรณ์เสริมอื่นๆอีกนะครับ มันมีอุปกรณ์เสริมอื่นอีกนะ อ่ะ ดึงอันนี้ขึ้นมาก็จะ เป็นเคสนะครับโอ้ยอันนี้คู่มือก่อน ใบรับประกันของทางจีนเขานะครับ อืม อ่ะ อันนี้เป็นเคสนะครับ เป็นเคสแบบ พลาสติกแข็งนะ แต่ว่าข้างในมันก็แบบบุนุ่มๆไว้อะ คล้ายๆ feel ของ Apple เลยนะครับ ตัวนี้ก็แนะนำให้ใส่นะ เพราะว่า วัสดุของ Mi Mix 2S เนี่ยมันยังคงใช้เซรามิกเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นรอยนิ้วมือง่ายมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะสีดำ อ่ะ อันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมอีกอย่างหนึ่งที่ให้มาก็คือมีเข็มจิ้มซิมนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นหัวแปลงนั่นเองนะครับ หลังจากที่ตัดพอร์ต สามจุดห้า ทิ้งไปก็ปลอบใจด้วย ยู เอส บี Type C to สามจุดห้า นะครับ ทำให้สามารถใช้งานร่วมกับหูฟังรุ่นเก่าๆได้นะ อ่ะ หมดแล้วอุปกรณ์ในกล่องมีแค่นี้เองนะครับ อันนี้มีความเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งนะครับ ก็ผมก็โดนหลอกเหมือนกัน <laughs> ใช้คำนี้เลย คืออย่างนี้ผมคุยกับทาง ทาง Xiaomi นะ เขาบอกว่าตัวนี้จริงๆกำหนดการของมันนะอีกสักพักเลยกว่าจะเข้าไทย เพราะว่ามันต้องรอ ROM ที่เป็น global ซะก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเป็น ROM จีนที่มันแบบไม่มี Google Play นะ แต่ว่า ไอ้เครื่องเนี้ย ผม เปิดเล่นดูเมื่อกี้นี้นะครับ มันมี Google Play ด้วยนะฮะ มี Google Play Service มีทุกอย่างเลย เอาเป็นว่า <laughs> ผมว่ามันน่าจะเกือบจะ global แล้วแหละ น่าจะอีกไม่นาน น่าจะเข้าไทยนะครับ มาดูตัวเครื่องกันก่อนดีกว่านะครับ ตัวเครื่องเนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วนะว่าหน้าจอเขาเป็นหน้าจอ ห้าจุดเก้าเก้า นิ้วนะครับ แต่ว่าเป็นแบบ full screen นะฮะ จะเห็นว่า โอ้ เสียดายมุมกล้องมัน crop เยอะไปหน่อยนะครับ ให้ดูทีละส่วนละกัน อ่ะ ผมปัดหน้าจอก่อน ทีนี้จะดูข้างบนเห็นไหมครับ บางมากเลยนะ ถ้าเทียบกับมือถือปกติปกติทั่วไป แล้วก็ที่สำคัญคือไม่มีติ่งหน้าจอ เพราะว่ากล้องหน้าของเขาเนี่ย มันอยู่ข้างล่างตรงนี้ นี่ โฟกัสหน่อยหนึ่งสิ ปึ๊บ เห็นไหม เมื่อจะเห็นว่ามันมีติ่งอยู่ข้างล่าง นั่นแหละ ตรงนี้นะครับ เป็นกล้องหน้าของ Xiaomi Mi MIX 2S นะครับ ก็เหมือนรุ่น เหมือน Mi Mix รุ่นอื่นเลย เวลาถ่ายรูปก็คือถ่ายเซลฟี่เนี่ย ถ้าถ่ายอย่างนี้ปุ๊บนะ มัน มันเสยมุมขึ้นมาเนี่ย เรียบร้อยครับ พังไงก็พังนะ หน้าบวมหน้าบานกันไปเลย ก็วิธีการถ่ายเซลฟี่ก็ต้องหมุนขึ้นมานะครับ กลับหัวมันนั่นเอง แล้วก็ถ่ายเหมือนปกตินะ ก็กล้องมันจะกลับให้อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ อ่ะ ด้านข้าง ตัวนี้ขึ้นเฟรมด้วยอลูมิเนียมนะครับ เป็นอลูมิเนียมแบบสัมผัสด้านๆหน่อยนึง ก็จะมีปุ่ม power กับปุ่มปรับระดับเสียงนะ ข้างบนนี้โล่งๆเลยนะครับ มีแค่เจ้าเสาอากาศสอง สองด้านนะครับ แล้วก็ไมค์ตัดเสียงรบกวนนะครับ ฝั่งนี้เป็นถาดใส่ซิมการ์ดนะครับ เดี๋ยวผมขอหยิบเข็มจิ้มซิมมา เดี๋ยวจะจิ้มให้ดูเลยว่าถาดใส่ซิมการ์ดเนี่ยมันเป็นแบบไหน มา เออ แล้วก็จิ้มเข้าไปที่ถาดใส่ซิมนะครับ แล้วก็เปิดออกมาดู อ๋อ เป็น Dual SIM นะครับ เป็น Nano SIM ทั้งคู่ ตัวนี้ไม่รองรับ Micro เอส ดี card นะ เพราะว่าความจุมันก็เยอะอยู่แล้วเนาะ หกสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองร้อยสิบหก นะ อย่างตัวนี้ สองร้อยห้าสิบหก เนี่ย ผมว่ามันก็ไม่จำเป็นต้องหาการ์ดมาเพิ่มแล้ว และอย่างการ์ด Micro เอส ดี เนี่ย มันเป็นตัวที่แบบค่อนข้างทำให้มือถือมีปัญหานะครับ ถ้าแบบใช้ตัวที่ความเร็วไม่ได้สูงมาก หรือว่ามันไม่ได้มาตรฐานนะ เพราะฉะนั้นหลายๆแบรนด์ถ้าเป็นตัวท็อปก็เขาจะพยายามให้ความจุเยอะๆ แล้วก็ตัด Micro เอส ดี card ทิ้งไปนั่นเองนะครับ อ่ะ ถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมมาดูข้างล่าง นี่ดูกันให้ชัดเจนไปเลยนะครับ ว่ามันไม่มีแล้วพอร์ต สามจุดห้า นะครับ ข้างล่างมีเพียง ยู เอส บี Type C นะครับ แล้วก็ลำโพงหลักของตัวเครื่อง แล้วก็ไมค์สำหรับสนทนาโทรศัพท์ แล้วก็มีเสาอากาศปกตินะ ด้านหลังอันนี้ อันนี้เขาแปะไว้นะครับ กันรอยนะครับ ก็จะเป็นกล้องคู่ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล กับ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้ขนาดพิกเซลที่ หนึ่งจุดสี่ ไมครอน แฟลชแบบ Dual Tone แอล อี ดี นะ แล้วก็ไอ้กล้องคู่ตรงนี้นะครับ มันเป็นกล้องคู่แบบเลนส์สองระยะ ก็คือเป็นเลนส์ wide ตัวนึง แล้วก็อีกอันนึงเป็นเลนส์ telephoto สำหรับใช้ซูมใช้อะไร แล้วก็มันสามารถละลายหลังได้เบลอได้ แล้วก็จะเห็นตรงนี้ มี เอ็น เอฟ ซี ติดมาให้ด้วยนะครับ เอ็น เอฟ ซี เนี่ย ที่ดูในงานเปิดตัวนะ คือ Xiaomi อ่ะเขาใส่ เอ็น เอฟ ซี มาเพื่อให้มันเป็นทุกอย่างจริงๆนะครับ ใช้แทนบัตรทุกอย่างจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นจ่ายเงิน การจ่ายเงินก็สามารถจ่ายได้นะครับ การขึ้นรถไฟฟ้าก็จะใช้ได้เหมือนกัน น่าจะรองรับที่จีนก่อน แล้วก็รวมถึงแบบเราเอาไปปลดล็อกประตูบ้านอ่ะ เป็นแบบคีย์การ์ดปลดล็อกประตูบ้านอ่ะ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าโอ้โห มันอเนกประสงค์มากๆเลยนะครับ ตรงนี้เป็นเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะครับ ยังคงมีอยู่เหมือนเดิม อ่ะผมขอลอกออกเลยแล้วกันจะได้รู้มันเงาเงางามมากๆแต่มันก็แบบเป็นรอยแบบง่ายโคตรๆเหมือนกันนี่นะฮะ Mi Mix Design by Xiaomi นะครับเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมนี่ขนาดผมเพิ่งลอกเมื่อกี้นี้แล้วแบบนิดเดียวอ่ะเห็นปะเป็นรอยนิ้วมือแล้วนี่ตรงนี้อ่ะมันจะมีรอยนิ้วมือขึ้นมานะครับเดี๋ยวดูทำให้ดูแปะลงไปปุ๊บ ปุ๊บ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 นี่รอยนิ้วมือเต็มไปหมดเลยนะครับนี่ เห็นไหม รอยนิ้วมือมันขึ้นง่ายมากเพราะฉะนั้นแนะนำให้ใส่เคสแต่ว่าถามว่าสวยไหมคือสวยมากนะครับแล้วก็ จะเห็นว่าเซรามิกของเขาเนี่ยเป็นไงมันมีการทำโค้งทำ curve นะครับทำโค้งทั้งสี่ด้านนะครับ feel สัมผัสคือดีมากนะตัวนี้ อยู่ในมือก็กำลังดีเลยนะ นี่ปลดล็อกหน้าจอแล้ว เอาล่ะมาดูหน้า interface นะครับตัวนี้มาพร้อมกับ เอ่อ MIUI 9 นะครับ MIUI เก้า ก็เป็น based on Android Oreo นั่นเองนะครับนี่ ผมให้ดูสเปคคร่าวๆของตัวเครื่องนี้นี่ไง ตึงๆเป็น Android แปด นะครับแล้วก็ จะบอกสเปคไว้ Octa Core สองจุดแปด ก็คือ Snapdragon แปดสี่ห้า นั่นเองนะครับแล้วก็ RAM แปด ความจุข้างในเป็นไง อย่างเยอะ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะใช้กันยาวๆเลยนะครับอันนี้ อ่ะ ก็มี Google Play Service ติดมาให้มีทุกอย่างเลยนะครับเหมือนมือถือ Android ทั่วไปเลยก็แปลกใจเหมือนกันเพราะว่าในงานเปิดตัวที่ไปเล่นมาเนี่ยนะครับเป็นรอมจีน อ่ะอันนี้ เปิดกล้องมาให้ดูที่ผมบอกไว้ตอนก่อนหน้านี้ไงว่าเดี๋ยวจะให้ดูว่ากล้องที่มันมี เอ ไอ อ่ะมันทำอะไรได้บ้างนะครับนี่ก็คือจะบอกว่า Open เอ ไอ Scene Camera นะครับเพื่อที่จะทำให้ เอ ไอ เนี่ยมันสามารถตรวจจับซีนต่างๆสภาพแวดล้อมต่างๆแล้วก็ปรับ การแต่งปรับตั้งค่าการถ่ายภาพให้มันเหมาะสมนะครับอ่ะ เอ ไอ Scene อยู่ข้างบนนี้นะครับเราก็กดเปิดไว้จริงๆก็กดเปิดไว้เลยก็ดีนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวทีนี้ ผมจะลองถ่ายวิวข้างนอกดูดูซิว่ามันจะเปลี่ยนไหมเพราะว่าแสงจริงๆถ้าเป็นแสงแบบนี้ ไม่เปลี่ยน อ๋อเปลี่ยนแล้วแต่ว่าตลกดีนะครับอันนี้เดี๋ยวให้ดู นี่ อันนี้จากวิวจากโรงแรมมันจะย้อนแสงหน่อยๆนะครับต้องขออภัยด้วยจริงๆผม ถ่ายไปนะ ความน่าสนใจคือไอ้กล้องของ Xiaomi มันเห็นรูปของนายแบบนาฬิกาโอเมก้าใช่ไหมมันก็มีมีช่วงหนึ่งสั้นๆมันเปลี่ยนตัวเองเป็น Portrait Mode เฉยเลยนะครับ ก็อันนั้นแปลกๆดี อย่างนี้ อืมพอดีผมไม่มี Object ให้เช็คจริงๆฮะว่ามันสามารถแบบ เปลี่ยนโหมดได้ไหมคือเดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วกันก็คือโหมดที่เขาเปลี่ยนได้ก็คือแบบตามโหมดต่างๆเลยนะฮะที่แบบหลายๆแบรนด์เขาก็ทำกันนะ Xiaomi เขาก็มีเหมือนกันในโหมดเช่น เช่นอะไรอ่ะเช่นแบบถ่ายหมาถ่ายแมวถ่ายคนนะครับ ถ่ายหิมะหรือว่าแบบไปถ่ายภาพตอนที่แสงอาทิตย์ตกดินอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยทำให้สีมันไม่ได้เพี้ยนมากขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเวลาแสงอาทิตย์มันสาดเข้ามามันจะเป็นออกเหลืองๆใช่ไหม มือถือบางรุ่นที่แบบไม่รู้ก็ก็แก้สีกันให้ก็เลยกลายเป็นว่าอ้าวไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ตกดินจริงๆเลยนั่นเองนะครับ แล้วเขาก็มีเขาบอกว่ากล้องหน้าเนี่ย ที่มีตัวเดียวเนี่ยนะครับก็เอา เอ ไอ มาช่วยเหมือนกันนะทำให้แบบว่า มันสามารถเห็นไหมเวลาที่เราเปิดกล้องหน้าเมื่อกี้มันจะหมุนมาเลยว่าให้ เนี่ยทำอย่างนี้นะครับแล้วก็จะเป็นมุมแบบคนปกติทั่วไปเดี๋ยวผมจะลอง Portrait Selfie Portrait นะครับเดี๋ยวนะ ไปตัว Photo ปุ๊บ อ่ะ มาเดี๋ยวผมจะลองละลายหลังให้ดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับนี่ คืออย่างนี้เขาบอกว่ากล้องหลังสองตัวมันละลายได้มันก็ไม่แปลกนะแต่ว่า ไอ้กล้องหลังไอ้กล้องหน้าตัวเดียวเนี่ยเขาก็ละลายหลังได้เหมือนกันนะเขาใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยนะครับทำให้แบบว่ามันแบบ มีการละลายหลังอะไรอย่างนี้นะแล้วก็สามารถ edit bokeh ได้ด้วยแต่ว่านี่เห็นไหมมันก็จะแปลกๆหน่อยนะพอเราถ่ายมุมมุมเนี้ยเพราะเราต้องมันต้องกลับหัวมันใช่ไหมพอเวลาจะแต่งภาพมันก็จะต้องกลับมาเป็นเหมือนเดิมอันนี้ก็แปลกดี พูดถึงตัวเครื่องไปแล้วนะครับมาดูอุปกรณ์เสริมที่เขาแถมมาให้เฉพาะรุ่นท็อปสองร้อยห้าสิบหกกิกแรมแปดด้วยดีกว่าก็คือแท่นชาร์จไร้สายนั่นเองนะครับมานี่ก็เราจะเริ่มแกะเลยนะครับ แท่นชาร์จไร้สายตัวนี้เนี่ยนะเขาเคลม ไปว่ามันแบบ ถูกกว่าพวกระดับเดียวกันในท้องตลาดนะครับที่แบบรองรับการชาร์จ เจ็ดจุดห้า วัตต์นะครับซึ่งปกติพวกนี้ราคาหลักพัน up ทั้งนั้นเลยนะครับ พันห้าร้อย ถึง สองพัน บาทนะครับอันนี้เขาขายห้าร้อยบาทเท่านั้นเองนะสามารถแล้วมันไม่ได้ใช้แค่ของ Xiaomi ได้อย่างเดียวนะมันใช้กับพวก iPhone ก็ได้ใช้กับ Samsung ก็ได้นะครับนี่คือ แท่นชาร์จไร้สาย ก็จะแบบบวมๆเดี๋ยวนะมัน ไม่มีสายมาให้ อ๋อจริงๆด้วยมันคือแท่นชาร์จไร้สายครับเลยไม่มีสายมาให้ไม่เป็นไรเราก็ ใช้ สายที่เขาให้มานั่นแหละครับในในตัว เจ้า Mi Mix 2S นะแล้วก็ใช้สายนี้ก็ได้โอเค ไม่เป็นไรครับ ผมขอเสียบไฟแป๊บหนึ่งนะ เออเสียบไฟก่อน อ่ะ ปลั๊กไม่ได้อีก คือที่จีนเนี่ยนะครับปลั๊กก็จะมีแบบเป็นแบบจีนกับแบบ กับแบบ ยู เอส ซึ่งปลั๊ก ยู เอส มันมีแค่หัวเดียวที่เหลือเป็นแบบจีนหมดเลยนะครับอันนี้ก็ เสียบเข้าไปปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองชาร์จกันดูนะว่ามันจะชาร์จได้ไหม นี่ไง ชาร์จแล้วนะครับเขาบอกว่าเป็น fast charge ด้วยนะครับมันใช้เวลาประมาณ fast charge ถ้าผมจำในงานเปิดตัวไม่ผิดนะประมาณสองชั่วโมงนิดๆก็ถือว่าเร็วนะสำหรับสำหรับการเป็น fast charge นะครับปกติมันจะชาร์จช้านะใครที่เคยใช้ fast charge ก็คงจะทราบกันดีนะครับ ชาร์จไร้สายได้นะครับแล้วก็ มันเผื่อแผ่ให้รุ่นอื่นได้แหละจริงๆถ้าไม่ติดว่าเอา Galaxy เอส เก้า ถ่ายอยู่ก็จะเอา Galaxy เอส เก้า มาชาร์จให้ดูเหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นมาตรฐานที่มันแบบ เป็นใช้กันทั่วโลกนะครับ iPhone เท็น แล้วพวกนี้ก็ใช้ได้นี่ไงแล้วก็มีชาร์จไร้สายเข้ามานั่นเองนะครับ ทีนี้มีอีกเรื่องนึงที่อยากเล่าให้ฟังในงานเปิดตัว Xiaomi นะครับใครที่แบบเป็นคอเกมใช่ไหมคอเกมเนี่ย คือ ที่จีนนะครับตอนที่ Xiaomi เขาพัฒนา ROM ของไอ้เจ้า Mi MIX 2S ขึ้นมาเนี่ยนะ เขาไปจับมือกับ Tencent นะ Tencent ก็คือคนที่ผลิตเกมพวก พับ จี Mobile หรือว่าเกมอย่าง อาร์ โอ วี นะฮะแต่ว่าในในจีนชื่อ เอ โอ วี นะครับ Arena of Valor เขาก็มาทดสอบให้ดูเลยนะมันมีผลการทดสอบออกมาแล้วในในขึ้น Presentation เทียบกับ iPhone เท็น นะครับ ปรากฏว่าเจ้า Mi MIX 2S เนี่ยนะครับมันสามารถเล่นเกม เอ โอ วี หรือ อาร์ โอ วี บ้านเราเนี่ย ได้หกสิบเฟรมแบบนิ่งๆเลยนะครับแล้วก็ความร้อนที่ออกมาจากตัวเครื่องอ่ะน้อยมากๆนะครับถือว่าเป็นมือถืออีกรุ่นหนึ่งที่ น่าจะเล่นเกมสนุกเลยนะถ้ามีเวลาก็จะทดสอบให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับพอดีตอนนี้มันอยู่ที่จีนเนาะมันติดขัดทั้งอินเทอร์เน็ตทั้งอะไรนะครับแล้วเดี๋ยว กลับไปถึงไทยไปโหลดแอปมาอะไรจะทดสอบให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับจะไม่พลาดคลิปแกะกล่องคลิปรีวิว Smartphone ใหม่ๆนะครับจะได้อัปเดตข่าวสารกันเนาะแล้วก็อย่าลืมไปติดตาม แฟนเพจของเราได้ด้วยนะครับที่ SPECPHONE นะครับใน Facebook นะแล้วก็มีเว็บไซต์ specphone ดอท คอม นะครับซึ่งก็จะมี article ต่างๆกับ Smartphone รุ่นใหม่ๆเพียบเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ